สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมา เริ่มนะครับ จาก ที่ทำจอมไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็จะมา สอนวิธีการสานนะครับตั้งแต่จอมเลย สอนวิธีการสานเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์นะครับที่เราใช้ในการเริ่มสานตอนแรกๆนะครับเริ่มสานตอนแรก ก็จะมีนะครับประกอบไปด้วยจอมแหหนึ่งจอมนะครับจอมแหหนึ่งจอมแล้วก็เป็นปลาสำหรับใช้สานแหนะครับอันนี้ปลาเจ็ดเซนนะครับทำแหตาเจ็ดเซน แล้วก็จะเป็นชุนนะครับใส่ได้ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมี เชือกนะครับเชือกสำหรับรัดจอมนะครับมัดจอมไว้นะ แล้วก็ไฟแช็กหนึ่งอันครับนี่นะครับไฟแช็กหนึ่งอัน นะครับอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสานแหนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันต่อนะครับขั้นตอนการสาน อ่ะทีนี้เราเอาเชือกนะครับคล้องเสร็จไปกับอะไรก็ได้ไว้กับเสาไว้กับอะไรก็ได้นะครับดึงให้มันแบบ นั่งถักได้ทีนี้เราก็จะมา มาเริ่มสานกันเลยนะครับเริ่มสานกันเลยตั้งแต่ตาแรกกันเลยนะครับ ว่าทำยังไงให้แหมันขยายตัวออกนะครับให้มันกว้างขึ้นนะเขาทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวนี้จะมาดูกัน อันนี้เราก็ แบ่งเสาให้มันแบบ เรียบร้อยนะครับเวลาเริ่มสานเนี่ยมันจะได้สานง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวเริ่มดูเลยนะครับเราก็ใช้ชุนนะครับ ตัก เข้ามานะครับ แรกๆก็ไม่ต้องทิ้งสายให้มันยาวมากนะครับเอาแค่ แค่พอขึ้นก่อนนะครับเอาแค่พอเริ่มสานก่อน ทีนี้นะครับ ที่การสานผมมีสอนไปแล้วนะครับในคลิปไปดูนะครับเราก็จะใช้เงื่อนนี้นะครับ ในการสานนะครับแล้วเราก็ตัก ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็รัดแน่นๆนะครับ นั้นเราก็ใช้ปานนะครับตัวทาบตา อันนี้เราก็จะเอาแขตั้งแต่ตาแรกเลยนะครับแขก็คือเป็น เป็นตัว ถักเป็นตัวขยายตาแหไปเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่าแขนะครับ แล้วก็จะ ถักตัวขยายตาไปเนี่ยทั้งหมด ทุกอันเลยนะครับ วิธีการถักตัวขยายนะครับเราก็ต้องตักตรงนี้ให้มันสองรอบนะครับแล้วค่อยผ่ากลางหนึ่งที ถ้าผ่าถ้าตักรอบเดียวเนี่ยมันมีโอกาสจะรูดนะครับเพราะว่า ปมมันทบกันอยู่ ปมมันทบกันอยู่นะครับ ตักนะครับสวัดขึ้นไปตักหนึ่งรอบ นะครับแล้วก็ ช้อนหนึ่งรอบปึ๊บ แล้วก็แทงขึ้นมาหนึ่งรอบ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หนึ่งรอบ สองรอบ รอบที่สามจะแทงกลางนะ ก็จะเป็นตาแขนะครับตาแข ตักอย่างนี้หนึ่งรอบ แทง ทำขาไว้ทั้งหมดสิบหกเสาก็ ใส่แขไปเลยนะครับสิบหกแข ดึง อันนี้ไม่เอานะครับ อันนี้ตัดออก เดี๋ยวขามันจะพลาดนะครับ ตัดออกไป แล้วก็ใส่แขเลย แล้วก็นำมาประจบกันนะครับแต่ก่อนจะมาประจบกันเรา ต้อง ขี้ตาให้ดูให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ วิธีการประจบนะครับก็คือ ตักนี้นะครับหนึ่ง ครั้งนะครับ มัดเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้ามีปลาเนี่ยเราก็ใช้ ปลาเล็งก็ได้นะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับอย่างผมก็จะ ถนัดแบบนี้นะครับใช้ ตัว ได้ด้วยกันนะครับเป็นการทาบตา เรียกเป็นการทาบตา ให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับใกล้เคียงกันมากที่สุด แบบนี้นะครับ เอาให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ เพราะถ้าเราทำไม่ใกล้เคียงกันมากที่สุดเนี่ยเวลาถักถักไปเนี่ย ตาแหมันจะเอียงนะครับตาแหมันจะเอียง แล้วเราก็ต่อได้เลย แบบนี้อ่ะ ครับทีนี้ผมขอ เอามาให้ดูก่อนนะครับใกล้ๆอันนี้ก็คือการขึ้นแหครั้งแรกนะครับขึ้นแหครั้งแรก ก็จะมี ใส่ ใส่แขนะครับเนี่ยนะแขที่หนึ่ง แขที่สองนะครับใส่แขไว้แล้วทุก ทุกรอบ ทุกทุกเสาอ่าของรอบนี้นะครับทุกเสาของรอบนี้ ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าทีนี้นะเราก็สานไปอีกนะครับสานไปอีกสี่รอบนะครับโดยที่ไม่ต้องเอาแข สานธรรมดาไปอีกสี่รอบนะครับก็ค่อยมาเอาแขอีกหนึ่งครั้งนะครับ สานไปอีกสี่รอบเดี๋ยวผมจะสานให้ดูนะครับ สานไปอีกสี่รอบ สานเปล่าๆเลยครับ สานเปล่าๆไปอีกสี่รอบ นี่ดูนะครับ เราก็สานไปนี่ นี่ สานไปแล้วนะครับ เปล่าๆ ดูจัดแจงตานะครับหรือว่า คายตาให้มันแบบดีๆมันจะได้สานง่ายๆนะครับ ตอนขึ้นแรกๆมันก็จะลุงลังอย่างนี้หน่อยนะครับพอสานไปสักแป๊บหนึ่งมันก็จะเข้าที่เข้าทาง นี่ก็คือ สานไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย ธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับไป สี่รอบ แล้วก็กลับมาเอาแขอีกหนึ่งครั้ง โดยการเอาแขทีนี้ เราก็ต้องมาเล็ง เล็งแขให้มันตรงกับตัวบน นะ เล็งแขให้มันตรงกับตัวบน แขมันต้องตรงๆกันนะครับเนื้อแหมันถึงจะสวย แขมันต้องตรงกันเนื้อแหมันถึงจะสวย โอเคครับ แบบนี้นะครับสามอีกสี่รอบเดี๋ยวเรามาดูต่อ โดยวิธีการนะครับเราก็สานอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ รอบที่สองแล้ว นะครับ สานไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ พยายามจับ จับปลานะครับให้มันแบบ ขนานขนานไปเรื่อยๆนะครับให้มันเท่าๆให้มันเอียงน้อยมากที่สุดนะครับ แล้วก็สานอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สี่รอบนะครับแล้วเราก็มาเอาแขอีกหนึ่งครั้งนะ เอาแขอีกหนึ่งครั้งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสี่รอบแล้วก็มาถักแขหนึ่งครั้งขยายตาหนึ่งครั้งนะครับ ทำอย่างนี้ไปจน จนกว่าจะถึงจุดที่เราตั้งใจว่าเราจะพอนะครับ อย่างผืนนี้ตั้งใจจะสานอยู่ที่เก้าศอกนะครับผมก็จะหยุดเอาแขอยู่ที่ เจ็ดศอกนะครับเจ็ดศอก ละแขอยู่ที่ สองศอกนะครับ เอาแขไปถึงเจ็ดศอกก็พอแล้วนะครับ ศอกหนึ่งก็คือห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบเซนคือหนึ่งศอกนะครับผมอันนี้ ใช้เป็นศอกแบบมาตรฐานสากลเลยนะครับ หนึ่งศอกคือห้าสิบเซน ถ้าเป็นศอกแบบสมัยก่อนก็จะ เป็นศอกคนนะครับแต่ทีนี้ ศอกคนมันก็ไม่เท่ากันนะครับแต่ละคน เขาก็เลย มีเกณฑ์มาตรฐานเอามาใช้กับแหเลยนะครับห้าสิบเซนเท่ากับหนึ่งศอก พยายามอย่า อย่าแบบถักให้มันเยอะมากกว่า กว่าพยายามอย่าถักให้มันใส่ปานเยอะนะครับเพราะว่าเวลาใกล้ๆจะชิดรอบเนี่ยเดี๋ยวตามจะไม่เท่ากันพยายามปลดออกก่อนนะครับ พยายามลูดด้ายออกก่อนนะผมลืมบอก ลูดด้ายออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยค่อยตั้ง ตั้งถักใหม่นะครับ อย่างนั้นตามจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับถ้าเราแบบไปโลภมาก ถักใส่ปานเยอะๆขี้เกียจปลดด้ายออกเนี่ยมันจะทำให้ตาแหไม่เท่ากัน ตอนช่วงท้ายๆนะครับ เอาแต่พอดีพอครับเอาแต่พอดีพอ พอถึงจุดรอยต่อเราก็พอนะครับเราก็จับ สองตานี้มาประกบกันนะครับ แล้วเราก็ถักเหมือนเดิมเลย แล้วก็เอา ตาที่อยู่ข้างๆนะครับเป็นเกณฑ์นะครับ เป็นเกณฑ์ให้มันแบบใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ตักสองที ตักสองทีแล้วก็ ดึงแบบนี้อ่ะ ก็จะแน่นนะครับอันนี้ก็จะจบ นะครับ จบสำหรับการสอนนะครับวิธีเริ่มขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราสานอย่างเงี้ยไปอีก สี่รอบนะครับ สี่รอบเอาแขนหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็การเอาแขนเนี่ยก็คือต้องเอาแขนให้มันตรงกันนะครับตรงกัน ทุกตามันจะได้สวยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังมองภาพไม่ออกยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมสานไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมากางให้ดูนะครับมากางแหให้ดูว่าแหมันตรงกันมันจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube ไปด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม นะฮะนี่ก็จะเป็น แขแหนะครับ ที่ว่าเราเราสานแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้คือขึ้นแต่ละรอบ นะครับ พอเราสานได้มาสี่รอบนะครับ ดูนะครับหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบ พอเข้ารอบที่ห้านะครับ เราก็จะเอาแขอีกหนึ่งครั้งนะครับ โดยที่การเอาแขเนี่ย เราจะทำแขให้มันตรงกันแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แขก็จะตรงกันอย่างนี้ไปรอบๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ผม จนกว่าจะครบ ที่เรากำหนดไว้นะครับอ่าแบบนี้นะครับสี่รอบเอาแขหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่ว่าเราขึ้นแหแล้วนะครับ แล้วก็การเอาแขที่ทำให้ตามันขยาย อันนี้จะเป็นหน้าตาของมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม